คำอธิษฐานรวมบุญเพื่อความคล่องตัวในธุรกิจการงาน การเงิน ครอบครัว การเรียน สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ยกเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่ตั้งอันสูงสุด ขอน้อมอาราธนาบารมีรวม แห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกชั้นทุกภูมิ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต โดยที่สุด บารมีรวม หลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ ขอได้โปรดรวมกำลัง บุญบารมี สิบทัศ อันได้แก่ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ของข้าพเจ้า เพื่อนำมาใช้เป็นกำลัง ให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง อันใดติดขัด ขอให้คล่องตัว อันใดคล่องตัวอยู่แล้ว ขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่า ความอดอยาก ความลำบาก ความขาดแคลน ความจน ความไม่มี การรอคอย จงอย่าได้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ โดยเฉพาะในขณะนี้ ข้าพเจ้ามีความติดขัดไม่คล่องตัวในเรื่อง ก็ขอให้ระบุเรื่องที่ท่านต้องการ แต่อย่าให้เกินกำลังบุญ เสร็จแล้วรวมจิต สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วสวดบทสัพเพรักษาใจดีๆ เพื่อเพิ่มบุญบารมี เร่งสิ่งที่ปรารถนาให้ได้บังเกิดผลได้โดยเร็ว สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภราปตาปเจกานัน จะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนาราคังบันทามิสัพพโส พุทธังอธิธามิ ธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ พระคาถามหาจักรพรรดินี้ เมื่อนำมาสวดภาวนา เป็นประจำ ทุกวัน ทุกขณะจิต จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ทั้งในการคิด การพูด การกระทำ มีอานุภาพ ป้องกันอันตราย ทั้งร้ายทั้งปวง เพิ่มบุญบารมี มีสติ สมาธิตั้งมั่น เกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหา มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง ให้บังเกิดลาภผล มีกินมีใช้ ไม่ขาดมือ ดังมีสมบัติพระจักรพรรดิติดตัว เป็นคาถาวิเศษนัก อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อ จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง ที่สำคัญต้องคิด พูด ทำแต่สิ่งดีๆ